กลับมากันอีกแล้วใน part ที่สองของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งความทรมานนี้ เราจะสามารถสร้างสวนสนุกได้แบบใด ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย แล้วเราก็ เอ เอฟ เค ยาวไปเลย หลังจากที่เรา เอ เอฟ เค ได้เงินเป็นล้านเลยนะเราก็เลยมาสร้างชิงช้าสวรรค์หรรษา พอทำเสร็จเราก็มีไอเดียเพิ่ม เราก็เลยลบทิ้งและสร้างใหม่ โดยทำให้พื้นมันสูงขึ้น แล้วก็ใส่หินตกแต่ง ทำทางเข้า วางรั้วต่างๆ หลังจากนั้นก็มาทำทางเพิ่ม แล้วก็มีพื้นที่เหลือ แล้วก็เลยวางเครื่องเล่น เป็ดน้อยหรรษา แล้วก็ใส่รั้วให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็มาสร้างบ้านหลังเล็กๆ แล้วก็ใส่ร้านอาหาร ส่วนชั้นสองเราก็จะทำให้เป็นดาดฟ้า แล้วก็มีร้านอาหารเล็กๆนิดหน่อย หลังจากนั้นคนดูก็บอกให้เราทำน้ำรอบๆชิงช้าสวรรค์ พอทำเสร็จเราก็ว่ามันก็สวยดี แล้วเราก็กลับมาทำในบ้านต่อ พอตกแต่งเสร็จ คนดูเราก็เริ่มทำฐานอะไรบางอย่าง ก็เลยมีไอเดียทำศาลเจ้าแม่ ที่คอยช่วยทำให้สวนสนุกของเราเจริญมาถึงสามซีซั่นนั่นเอง ซึ่งเราก็จะทำคล้ายๆศาลจีน แต่เราก็ทำไม่เป็นอ่ะ เราก็เลยให้คนดูช่วยทำ แล้วเราก็มาดูภายใน มีผ้าสามสีด้วย หลังจากนั้นเราก็หารูปเจ้าแม่มาใส่ในศาล ซึ่งเจ้าแม่องค์นี้มีนามว่าเจ้าแม่กัมมาลา หลังจากนั้นก็ใส่ลูกนิมิต เรามาทำเรือสวิงกิ้ง โดยทำให้พื้นสูงขึ้นมาสองชั้น แล้วก็ขุดทาง ทำบ่อน้ำ ทำทางขึ้น แล้วขุดบ่อน้ำเพิ่ม ใส่รั้ว ใส่ไฟ พอใส่ไฟเสร็จก็แทบจะหมดตูดแล้วเนี่ย แล้วคนดูแล้วก็มาออกแบบรั้วข้างหน้า แล้วก็ใส่ลูกนิมิตอีกแล้ว หลังจากนั้นเราก็มีไอเดียที่จะเอารางรถไฟอันเก่าเนี่ยที่เคยทำไว้นะมาทำเป็นสถานีรถไฟตรงนี้ พอเอารางมาเสร็จ เราก็มาสร้างตัวสถานีกัน แต่ส่วนใหญ่เราก็ให้คนดูออกแบบไป แล้วเราก็ไปตกแต่งส่วนอื่น พอเสร็จแล้วก็มาทดลองขี่รถไฟกัน
อ่ะชนเลยชนเลย
ข้างหน้าละชนแน่ ปุ่ม เรามาทำอีกฝั่ง แล้วก็ทำคล้ายๆกับเรือสวิงกิ้งเลย ก็คือทำให้พื้นสูงขึ้น ทำน้ำล้อมรอบ แต่ด้วยความที่เราจน เราก็เลยไม่มีตังค์ซื้อเครื่องเล่น เราก็เลยไปซื้อพื้นที่เพิ่ม แล้วก็มาทำทางเดิน แล้วเราก็มีไอเดียที่จะทำแม่น้ำ หลังจากนั้นก็ทำสะพาน แล้วเราก็สร้างบ้านสองหลังติดกัน โดยมีสะพานกลางน้ำเป็นตัวเชื่อม หลังจากนั้นเราก็วางหอดูดาวหรรษา แล้วเราก็ออกแบบหลังคาแบบมั่วๆ ส่วนอีกตึกเราก็ทำให้หอสูงๆขึ้นไปแบบ no idea แล้วหลังจากนั้นเราก็ เอ เอฟ เค ฟาร์มเงิน แล้ว เอ เอฟ เค หาเงินไปสักพัก และหลังจากนั้นเราก็มาวางเครื่องเล่นที่นั่งสวิงกิ้ง และเครื่องเล่นตริวตริวตริว หลังจากนั้นเราก็มาทำรางรถไฟต่อจากคราวที่แล้วที่ทำไว้ แล้วก็ทำเป็นสถานี หลังจากนั้นก็ต่อไปให้เชื่อมกับรางเก่า พอเสร็จก็มาทำตัวสถานี แล้วนั่งรถไฟเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็มาวางหินตกแต่งรอบๆเครื่องเล่น หลังจากนั้นก็มาทำที่นั่งให้เรียบร้อย แล้วก็ซื้อพื้นที่เพิ่ม ทำทางเพิ่ม หลังจากนั้นก็ทำรถไฟเหาะ แล้วก็ออกแบบสถานี โดยที่เราจะทำเป็นบ้าน แล้วก็ทำข้างในเป็นสวน ทำหลังคากระจก แล้วเงินก็หมด part หน้าเราก็จะมาต่อกับ สิบสามถึงสิบแปด ชั่วโมง ก็อย่าลืมติดตามรอกันด้วยล่ะ บายบาย